Curve จะมีอยู่ สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่แก้ไขเฉพาะสี อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ใช้แก้ไขทั้งภาพนะครับ ซึ่งก็จะมีความยืดหยุ่นที่น้อยกว่าการแก้ไขเฉพาะสี Curve เนี่ยจะใช้ควบคุมในส่วนของช่วงโทนสี แล้วก็ contrast ของรูปภาพนะครับ ซึ่งแปลได้ว่า Curve จะใช้ควบคุมช่วงโทนสีมืด โทนสีกลาง โทนสีสว่าง และความเข้มอ่อนของสีไปพร้อมๆกัน โดยเส้น curve จะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะฮะ ให้คุณผู้ชมดูตามภาพนะครับ ผมได้ใส่หมายเลขกำกับไว้นะครับ จะมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง แล้วก็หมายเลขสามนะครับ โดยจะมีเส้นแบ่งตรงกลางนะครับ เป็นมุมทะแยงขึ้นไป เส้นนี้เรียกว่าเส้น curve นะฮะ คุณผู้ชมไปช้าๆนะครับ ไปตามผมนะฮะ หมายเลขหนึ่งคือส่วนที่สว่างที่สุดของ curve นะครับ แล้วก็หมายเลข หนึ่งจุดหนึ่ง คือส่วนที่สว่างที่สุดของรูปภาพนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ถ้าผมเพิ่ม สาม จุดลงไปตรง curve นะครับ แล้วผมจะลากเส้นนะครับจาก หนึ่งจุดหนึ่ง ไปหาหมายเลขหนึ่งนะครับ แบบนี้นะฮะ ส่วนที่สว่างของรูปภาพมันก็จะสว่างมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือความหมายของส่วนที่สว่างที่สุดของ curve แล้วก็ส่วนที่สว่างที่สุดของรูปภาพนะฮะ ต่อไปหมายเลขสองนะครับ คือส่วนที่มืดที่สุดของ curve แล้วก็หมายเลข สองจุดหนึ่ง คือส่วนที่มืดที่สุดของรูปภาพนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะฮะ เมื่อผมลากหมายเลข สองจุดหนึ่ง ไปหาหมายเลขสอง ส่วนที่มืดที่สุดของรูปภาพหรือว่าส่วนมืดของภาพมันก็จะมีความมืดแล้วก็ดำสนิทมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้คือความหมายของส่วนที่มืดที่สุดของ curve และส่วนที่มืดที่สุดของรูปภาพนะครับ ต่อไปหมายเลขสามนะครับ คือจะเป็นเส้น curve โดยเส้น curve เนี่ยจะมีการแบ่งช่องออกเป็นมีการแบ่งออกเป็นสี่ layer นะครับ สิบสอง ช่อง ซึ่งมันง่ายต่อการแยกช่วงโทนสีนะครับ ช่วงโทนสีที่ว่านี้ก็คือช่วงโทนสีมืดโทนสีกลางแล้วก็โทนสีสว่าง เมื่อเรานะครับขยับเส้นหมายเลขสามนะครับ แถวๆหมายเลขสาม ส่วนที่จะได้รับผลกระทบก็คือส่วนที่มืดของรูปภาพนะครับ และเมื่อเราขยับเส้นแถวๆหมายเลข สามจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนที่จะได้รับผลกระทบก็คืออ่าส่วนที่มีโทนสว่างกลางๆนะครับ และเมื่อเรานะครับขยับเส้นหมายเลข สามจุดสอง นะครับ ส่วนที่จะได้รับผลกระทบก็คือส่วนที่สว่างนั่นเอง ในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับ จะมี วิธีการใช้งานที่หลากหลายรูปแบบนะครับ ซึ่งไม่มีผิดหรือว่าไม่มีถูก หมายความว่าจะใช้แบบไหนก็ได้ครับ แล้วแต่ความเชี่ยวชาญแล้วก็ความเก่งกาจของผู้ใช้นะครับ แต่ว่าในส่วนนี้เนี่ยผมจะสอนวิธีการดึง curve แบบมาตรฐานนะครับ วิธีการดึง curve แบบมาตรฐานก็คือ เราจะเพิ่ม สาม จุดเข้าไปนะครับ ตามเส้นตัดจุดนี้เนี่ยเราสามารถเพิ่มเข้าไปได้ถึง สิบหก จุดนะครับ ซึ่งก็เพียงพอต่อการใช้งาน โดยการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ หก จุด แปด จุดนะฮะ แล้วก็มากสุดก็แค่ สิบ จุดนะครับ โดยประมาณนี้ โอเค กลับเข้ามาที่เรื่องนะครับ การดึงเส้น curve แบบมาตรฐานนะครับ เราก็จะเพิ่ม สาม จุดเข้าไป แล้วก็จะดึงในส่วนมืดนะขึ้นมาเล็กน้อย แล้วก็จะดึงในส่วนของสว่างขึ้นมาเล็กน้อยครับ อ่า ขอโทษทีครับ ดึงส่วนสว่างลงมาเล็กน้อยครับ แล้วก็จะดึงเส้น curve เป็น เป็นแบบ รูปตัว S นะครับ จะดึงเส้น curve แบบรูปตัว S นะฮะ จะดึงแค่นิดเดียวครับ จะประมาณนี้นะครับ ก็รูปนี้รูปนี้ก็จะกลายเป็นแบบว่าจะไม่มีส่วนที่มืดที่สุด แล้วก็จะไม่มีส่วนที่สว่างที่สุดนั่นเองนะครับ และนี่คือวิธีการใช้ curve แล้วก็การดึงเส้น curve แบบมาตรฐานนะครับ